ขิงข่าเนาะ โลสิบแปด มีฮอดไก่ตีบ่ทุกคนเนาะ
บักเขือเหลืองนั้นห้าโล ห้าโลสิบแปดเลย
สวัสดีทุกคนเนาะ อยู่กับช่องบ่าวคำพาเที่ยว Channel เช่นเก่าเช่นเคยทุกคน มื้อนี้บ่าวคำจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดหนองจันนะทุกคนในปัจจุบันนี้ ขออนุญาตเปิดคลิปอยู่ที่ข้างวัดธาตุฝุ่นทุกคน มาเบิ่งว่าตลาดหนองจันในปัจจุบันนี้เพิ่นยังค้าขายอยู่บ่ทุกคน หรือว่ามีสินค้าหยังขายแหน่ ตั้งอยู่จุดใดเนาะ ติดตามนำกัน เพราะบ่าวคำได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นปลุกตลาดใหม่เนาะ เพิ่นก็ย้ายออกมาทางข้างหน่อยหนึ่ง ที่จริงสุดแล้วนี่ก็ไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งก็ได้เนาะ แต่ว่ามันยังบ่เข้าที่เข้าทางเทื่อ สุดนี้ก็สิพาไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็สิฮอด อ่า สิเบิดปีแล้วว่าซั่นซะเนาะ เดือนสิบสอง เลี้ยวซ้ายจะไปนาไซทุกคนเนาะ ไปซื่อจะไปเฝอบ้านฝายเนาะ อันนี้แม่นวัดเวียดทุกคน อ่า กำขวาก็ก็เป็นกำแพงวัดธาตุฝุ่นคือเก่าเนาะทุกคน วัดธาตุฝุ่นในปัจจุบันนี้ก็ยังใหญ่โตสวยงามคือเก่าทุกคน อ่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศของตลาดหนองจันนำกันว่าเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็รถบ่หลายทุกคนเนาะ เป็นช่วงตอนเช้า อากาศก็เย็นเย็นหน่อยหนึ่งละ บ่ถือ บ่ถึงกับว่า อ่า หนาวว่าซั่นซะ เลี้ยวซ้ายนี่แม่นเขตดงปะลานทุกคนเนาะ ดงปะลาน ทุ่งดงปะลานท่า ไปซื่อนี่ก็ตลาดขัวดินเนาะ เลี้ยวขวานี่ก็ไปสู่ อ่า สายลม ตอนนี้ก็รอท่าไฟแดงอยู่เนาะ ด้านหน้าบ่าวคำก็แม่นกระทรวงป้องกันความสงบเนาะ คันแต่กี้เพิ่นจะฮ้องว่ากระทรวงมหาดไทยบ่ ถ้าจื่อบ่ผิด กระทรวงมหาดไทยเปลี่ยนเป็นกระทรวงป้องกันความสงบเนาะ กระทรวง อ่า กลาโหม เปลี่ยนเป็นกระทรวงป้องกันประเทศ อ่า มีหลายกระทรวงอยู่ทุกคนเนาะ แต่พวกเราก็ อ่า จื่อบ่ได้ละเอียดปานนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งตลาดนำกันก็แล้วกัน เขตนี้คนก็สิมาตลาดหลายเลยทุกคนเนาะ เขตนี้ นี่เพิ่นก็แต่งตัวไปกลับบ้านกลับช่องเนาะ ไปตลาดไปตะลี การแต่งตัวนุ่งเครื่องจั่งซี้นะ ท้องฟ้ามื้อนี้ก็ถือว่า อ่า มีเมฆหลายพอสมควรทุกคน ก็ดีคือกันเนาะ เฮ็ดให้อากาศ เอ่อ บ่ร้อนหลาย ໄປທຸກຄົນໄປຕໍ່ນຳກັນ ໄຟຂຽວລະ ว่านานเขียวแท้ โอ้ ມານີ້ເຮົາກໍຊິລ້ຽວຊ້າຍທຸກຄົນເນາະ ເອີ ລ້ຽວຊ້າຍ ເຂົ້າໄປສູ່ດ້ານໃນຂອງຕະຫຼາດ ນີ້ເຂົ້າບ່ອນອ້າຍສາມລໍ້ເພິ່ນພາເຂົ້ານີ້ ເພິ່ນພາເຂົ້າກໍເຂົ້ານຳທຸກຄົນເດ້ ໃນທາງເຂົ້າຕະຫຼາດໜອງຈັນເດີ້ ຫຼືອີກຊື່ໜຶ່ງເພິ່ນຮ້ອງວ່າຕະຫຼາດຂົວດິນເນາະ ດຽວຊອກບ່ອນຈອດລົດກ່ອນທຸກຄົນ ບ່ອນຈອດລົດຢູ່ບ່ອນໃດ ລົດຈັກຫ້າມເຂົ້າເນາະ ຄ່າປັບໃໝຊາວພັນກີບ ເລາະເບິ່ງນຳກັນ ໜ້າຈະຈອດຢູ່ນີ້ທຸກຄົນ ກ້ຳຂວານີ້ກໍເປັນບ່ອນຂາຍເຂົ້າຈີ່ທຸກຄົນ ເຂົ້າຈີ່ ເຂົ້າປຸ້ນ ເຄື່ອງໃນໝູຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ດຽວຈ່າຍຄ່າຝາກລົດກ່ອນທຸກຄົນ ເທົ່າໃດອ້າຍ ສີ່ພັນກີບທຸກຄົນເນາະ ຄ່າຝາກລົດ ໃຈ ແໝ ຂາຍສົ້ມໝູອະ ອືມ ຂາຍສົ້ມໝູ ຂາຍແຈ່ວ ຂາຍເອີຍ ນີ້ກໍມາຈາກອາເມລິກາໄດ້ມາຂາຍສົ້ມໝູນີ້ ຂອງແທ້ ດຽວເລາະເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນ ຈະເຫັນຫຍັງແດ່ ນີ້ມັນກໍຂາຍປາທູເນາະ ຂາຍປາທູ ຂາຍແຄບໝູ ໜັງເຄັມກໍມີທຸກຄົນ ນະ ໜັງເຄັມ ໜັງຈີ່ເນາະ ບາງຄົນຮ້ອງໜັງຍຳ ແລ້ວແຕ່ຄົນຊິຮ້ອງເນາະ ຕ່າງປະເທດເຂົາເອົາໄປເຮັດ อั่ນ ກະເປົາ ເຮັດເຄື່ອງໜັງທຸກຄົນ ລາວເອົາມາຈີ່ກິນ ງົງບໍ່ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ລາວເຮົາໄດ້ໃຊ້ກໍມີແຕ່ຢ່າງດຽວເທົ່ານັ້ນເນາະ ເຮັດໜັງ ອ່າ ຕີກອງເພນຫຍັງຕ່າງໆ ກະເປົາຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຄືເພິ່ນທຸກຄົນເນາະ ເນື່ອງຈາກອຸດສາຫະກຳການຟອກໜັງຍັງ ອ່າ ບໍ່ໄດ້ເກັ່ງເທົ່າທີ່ຄວນເທື່ອເນາະ ນີ້ກໍຂາຍເຂົ້າທຸກຄົນ ອືມ ข้าวเจ้าใหม่บ่เจ้า อืม ขายได้เด้อ ขายข้าวเจ้าทุกคน หมื่นหนึ่ง สองแสนห้าทุกคน บ้านโดนแสนเก้า ข้าวเหนียวถูกก่อนเด้เนาะ ข้าวเหนียวถูกก่อน อืม ออกช่องได้นี่นะ <laughs> ทุกคนเพิ่นขายข้าว เพิ่นก็ขายเกิบขายถุงเท้าทุกคน หลายอย่าง มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนาะ นี่ก็ปลาน้อย ปลาหยังแม่ ขายจั่งใด ลูกนาว่ะ โอ้ แสนซาว
อันนี้โลสามสิบปลาใส่ตัน
ปลาขาวเด้อเนาะ
ปลาขาวมองปลาใส่ตัน
อืม
ขาวนา
ขาวปลาไส้ตัน โลสามสิบพัน พาทุกคนเลาะไปอย่างอื่นต่อเนาะ ข้าวเจ้าก็สองแสนห้า สองแสน แสนแปดทุกคน แล้วแต่ แล้วแต่มาแต่ไสเนาะ อืม นะ ราคาต่ำสุดก็น่าจะเป็น เป็นข้าวเหนียวทุกคนครับ ข้าวเหนียวหมื่นหนึ่งแสนแปดเนาะ นี่ขายแจ่ว ขายแจ่วขายไก่อบ
แล้วแล้วบางเทื่อวันเสาร์
ถุงเท่าไหร่เจ้า
สิบพัน
อันนี้เด้
ห้าพัน อ๋อแดดแดดแดดตกตาคักแต่ว่า
เอานี่ก็ได้
ยังได้สี่ถ้วยน้องโตขึ้นแบบนี้
มาทุกคนเดี๋ยวซื้อเครื่องในไก่ไปกินข้าวเช้าก่อนเนาะ
บ่ความหมายนะ ถ้วยยาง เออโฟมได้หนึ่งอะนะ
ฟอเท่าไหร่เจ้า
แพงนี่นะ สามพันสิบ
สามอันสิบ
เด้นี่เห็นแพงนี่ได้ขาว
อืม เงินทอนเจ้า จ้ะ
เออ
อืม ไก่อบ ได้ไก่อบมากินทุกคนเนาะ นี่ก็แม่นฮวก ฮวกนึ่งข้าว ไม่แปลกทุกคน เนาะ ถ่ายมาฝากทุกคนเนาะ มาฝากอ้ายน้อง มาฝาก อ่า คนลาวอยู่ในประเทศต่างประเทศก็มาเบิ่งนำกันทุกคน ช่วงนี้ พามาเลาะตลาดเด้อเนาะ เนื่องจากไปเลาะบ้านเพิ่นหลายละ มาเลาะตลาดเอาบัดนี้ เนี่ย มีหมากไม้ทุกคนเนาะ มันเผา หมากกะทัน อ่า อิหยัง หมากพร้าวน้ำหอม หมากพีลา หมากนัดนี่ก็มี โอ้ คนมา คนมาเลาะตลาดหลายทุกคนมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันพักเนาะทุกคนเนาะ วันพักชดเชย ຖືວ່າຄົນລົງຕະຫຼາດກໍມີພໍສົມຄວນເນາະ ເວລາປະມານ
เป็นอย่างพระเจ้าเด้ออเดินหอมได้สาเด้อ
ປະມານແປດໂມງຍັງທຸກຄົນຕອນນີ້
นี่มันได้ก็หิวตรงนั้นก็ได้
ສັງຂະຫຍາເທົ່າໃດລະເຈົ້າ
ห่อหนึ่งสองพันไว้
ห่อสองพันเบิดແລ້ວຫວາ
เหลือสองห่อ
ໂອເຄ ເອົາສອງຫໍ່
เด้อ
ໃຊ່ ທຸກຄົນໄດ້ໄກ່ກັບສັງຂະຫຍາແລ້ວຕອນນີ້ ອີ່ມແລ້ວມື້ນີ້ນະ ພືດຜັກກໍຫຼາຍທຸກຄົນເນາະ ຫົວສີໄຄ ຫົວສີໄຄ ເອີ ຜັກຂາວທອງເນາະ ຫອມເປ ຜັກ ອ່າ ກະແຍງຫຍັງຕ່າງໆ ສິນຄ້ານອກແກງໜໍ່ໄມ້ກໍມີ ໜໍ່ໄມ້ກໍມີທຸກຄົນ ເອົາໄປແກງ ອືມ
ขายถูกพี่น้องขายถูก
<laughs>
สิบพัน
ສະຫຼັດໂລສິບພັນທຸກຄົນ
เวลาโลสิบพันจ้า
ຜັກກາດໂລຫ້າເນາະ ບຣອກໂຄລີໂລຊາວ ອ່າ ບຣອກໂຄລີດອກຜັກເນາະ ເພິ່ນຕິດປ້າຍລາຄາໃສ່ກໍຖືວ່າໂອເຄທຸກຄົນເນາະຢູ່ນີ້ ເດ້ ໝາກຖົ່ວກໍໜຶ່ງກິໂລສິບພັນທຸກຄົນ ຖົ່ວໜຶ່ງກິໂລສິບພັນ ໝາກລິນໄມ້ກໍມີທຸກຄົນ ລິນໄມ້ ດອກແຄ ຜັກນ້ຳ ອ່າ
กะหันแล้วตอนนั้นหั้นนะมันราคาเก่า ขายก็ขายราคาเก่าคือละห้าสิบกีบเก่า เข้าใจบ่เอานั่งเงินกีบมาพี่
ນີ້ກໍໝາກມີ້ທຸກຄົນເນາະ ໝາກມີ້ ບັກຮຸ່ງ ບັກໂຕນ ມັນດ້າງ ໝາກອຶ ນີ້ຜັກສະນາລີ ຜັກ ອ່າ ສະຫຼັດ ຫອມລາບຕ່າງໆ ຄົບທຸກຄົນ
เออเอาแม่สามพันซะ ไปที่ไปตามแมวลูก
ບັກເຂືອກໍໂລສິບພັນທຸກຄົນ ບັກເຂືອ ໝາກຖົ່ວ ຂີງ ຂ່າເນາະ ໂລສິບແປດ ມີຮອດໄກ່ຕີ ທຸກຄົນເນາະ
เออ มะเขือเหลืองนั้นห้าโล ห้าโลสิบแปดเลยสิบเจ็ด
ໃຜມັກຕີໄກ່ນີ້ມາຊື້ໄດ້ເນາະ ມາຊື້ໄກ່ໄປຕີໄດ້ ອືມ ໃບເຕີຍກໍມີທຸກຄົນ ກ້ວຍກໍມີ ເຫັດກໍມີ ມັນຕົ້ນນີ້ກໍມີທຸກຄົນ
เอาไปหลายมื้อนานมันก็ดำมื้ออื่นมันก็มาอีก
ນີ້ແມ່ນບົວຫິມະທຸກຄົນເນາະ ເອີ ບົວຫິມະໂລສິບ ໂລສິບພັນທຸກຄົນ ໝາກປີໂລສິບຫ້າ
มันสิบพันเผือกสิบห้า
ໝາກຫຸ່ງໜຶ່ງກິໂລຫ້າພັນທຸກຄົນ ນີ້ກໍ
คือสิอ่อนดีขนาด
อ่อนดีแต่ว่าเราชอบมันอ่อนเลยไหมเป็นนึ่ง
เข้าใจยังตายมาจากโล
ให้แล้วซื้อซะค่อยเด้อเจ้าเด้อ
ตายนะ
ດຽວ ດຽວຂໍມາຊື້ຊ່ອຍເດີ້
เออมาซื้อซะค่ะเอาโลนึงมาไง
ເນັ້ນເຜືອກອະນະເຈົ້າເນາະ ເຜືອກຫອມແມ່ນເນາະ
แม่นแล้วเพื่อหอมบ้านเฮา
ອໍ
อันนี้กับมันต้นบ้านเฮา
มันตัดแต่มันยาวอ่ะ
เออ
ສ້ອມຕິ
เขาชอบมันอ่อนอ่อนเอาโลเดียวบ่เอาให้ลูกซะนะ
เอาลบขึ้น
โลครึ่งลูกได้มัน
ลากลากแข้งก็ยังนี่แต่มันเงยคอเงยข้างเลยมันมันบ่สัตว์บ่ซื่อเท่าแล้วยังเป็นคนแนวนั้นอยู่ลากอีนายนี่อันอันมื้อนั้นหั่นซื้อปลาสั่นมือยาว
ອັນນີ້ເປັນ ປາເນາະ ປາ ໂຈກ ປາບູປາ ສະກາ ນີ້ກໍບັກແຕງທຸກຄົນເນາະ ແກ້ວມັງກອນໂລສິບແປດພັນ ໝາກກ້ຽງໂລສິບພັນ ສິບຫ້າພັນ ຊາວຫ້າພັນ
ง่วงนะไก่
ໝາກກ້ວຍກະຫວີລະແປດພັນທຸກຄົນ ໂອ້ ຍ່າງມາໄດ້ຊ່ວງໜຶ່ງ ຖືວ່າເຄື່ອງສິນຄ້າຂາຍຫຼາກຫຼາຍ ດຽວບ່າວຄຳຊອກແນວກິນກ່ອນນະ ໂຊນນີ້ເພິ່ນຂາຍຊີ້ນທຸກຄົນເນາະ ຊີ້ນກັບເຄື່ອງແຊ່ແຂງ ດຽວຍ່າງເລາະເບິ່ງກ່ອນວ່າມີຫຍັງເປັນຕາຊື້ແດ່ ແຖວນີ້ມັນຊີ້ນງົວທຸກຄົນ ອ່າ ຊີ້ນງົວ ນີ້ປານິນເນາະ ນີ້ມັນກົບ
ซื้อกระดูกงัวป่างัวกัน
ມີກົບ ມີປາ ມີກົບ ມີປານິນ ມີເຄື່ອງແຊ່ແຂງ ອ່າ ຫຼາຍຢ່າງທຸກຄົນ ອ່າ ດຽວໄປເລາະເບິ່ງ ມີໜ້າກາກໝູບໍ່ເຈົ້າ
เอาให้นะคะ
ອືມ
ไข่เชื่อ
ເທົ່າໃດເອື້ອຍ
มีสองหน้าเลย
ຕ້ອງໄດ້ຊື້ເປັນໜ້າຫວາ
อันขายเป็นกิโล
ລອງສັ່ງເຮົາອັນອັນໜຶ່ງດູ ອັນດຽວຕົວ
อันนี้มันหน้าหนึ่งอันนี้หน้าหนึ่งอันเดียวปะ
ອໍ ອັນດຽວອັນດຽວ ອັນດຽວ ອັນ ດຽວ ສັ່ງເບິ່ງ
โลนึงหกสิบห้า
ຫົກສິບຫ້າຫວາ
แม่นโลเกิน
ດຽວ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  ເຮົາຂາຍເປັນເປັນຫົວເລີຍແມ່ນບໍ່
แม่นเป็นโล
ໂອ້ ເຮົາ ໂອເຄ ໂອເຄ ບໍ່ໄດ້ຕັດຕິ ບໍ່ໄດ້ຕັດເຄິ່ງຕິ
จะเอาเครื่องก็ได้ได้
ໄດ້ປະ ໂອເຄ ເຄິ່ງໜຶ່ງເຮົາ ເຄິ່ງໜຶ່ງເຮົາ ເຮົາລະຄິດວ່າເຈົ້າແບ່ງຫູ ແບ່ງແບ່ງໜ້າວ່າຊັ້ນດອກ
บอ จะเอาอันนั้นก็ได้
ເອົາເຄິ່ງໜຶ່ງກໍໄດ້ເຮົາ ໄປອົບລົມຮ້ອນກິນເບິ່ງ ຫົກສິບຫ້າຖືວ່າຂຶ້ນຫຼືວ່າລົງເອື້ອຍ
หมูขึ้น
ອືມ
ตอนนี้ห้าสิบห้าบอโลนะ
ໂດຍໂດຍ ສະໝອງມີບໍ່
สมองเบิด
ຄັນມີຫົວໜຶ່ງເທົ່າໃດນະ
หัวหนึ่งสิบพัน
ອັນນີ້ກໍບໍ່ມີຫວາ ເພິ່ນບໍ່ມີຫວາ
โบโบไม่มี ค่อยมีหัวเดียว
ເອົາໃຫ້ເຮົາຫົວໜຶ່ງ
ค่ะเราจะ
ເອົາທຸກຄົນເອົາ ສະໝອງ ໄປອົບກິນບັດໜຶ່ງກ່ອນ
เอาคนเดียวอ่ะ หกสิบพันนาย
ຊີ້ນກະໂລປະມານເຈັດສິບພັນທຸກຄົນຊ່ວງນີ້
มันมีหลายราคา
ອ່າ ຖືວ່າຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວນັ້ນກໍຫົກສິບແປດ ຫົກສິບເຈັດ
อันมันขึ้นปีใหม่เลย
ເລີຍ ອ່ະ ໃຊ່
ขึ้นก็ยังขายที่เก่าไว้
<laughs> ເອົາສິບພັນ ໃຫ້ເພິ່ນເລີຍເດີ້ ນີ້ຈະພາຂາຍແລ້ວວະນີ້ ສະໝອງ
เพื่อน เออสมองเขาหมดแล้ว
ອືມ
อันนั้นห้าสิบห้า ตอนสามสิบห้าเนาะ
ໂດຍ
ต้องอ่อนมาก
ອັນນີ້ກໍໄດ້ເຄື່ອງໃນໄກ່ແລ້ວກໍໜ້າກາກໝູ ສະໝອງໝູທຸກຄົນ ສັງຂະຫຍາ ເອົາໃຫ້ເພິ່ນສິບພັນເລີຍເດີ້ ໂດຍ ໂດຍ
ใช่
ໃຊ່ ນີ້ກໍຊິເປັນບ່ອນຂາຍປາທຸກຄົນ ໂອ້ ປາເອີ້ນຕົວບັກໃຫຍ່ທຸກຄົນ ປາເອີນ ປາເຄິງ ປາສະກາງ ປາເພ້ຍ ປາຫຼາດເນາະ ຫຼາຍແຮງ ໂຕບັກໃຫຍ່ທຸກຄົນ ປາ
Trứng bảy mươi cho.
ນີ້ກໍເປັນຮ້ານຂາຍຂະໜົມເນາະ ຂະໜົມຈີນ ເຄື່ອງຕ່າງໆ ນີ້ໝາກນາວໂລຊາວຫ້າພັນ ຊາວຫົກພັນທຸກຄົນ ນີ້ໄຂ່ແຕະໜຶ່ງ ຫົກສິບຫ້າ ເຈັດສິບເນາະ ລາຄາໄຂ່
เอาอะไรไม่แย่งอยู่
ມາຖ່າຍວິດີໂອ ມື້ອື່ນຈຶ່ງຊິມາເອົາ
หวา
ອືຫື
อ๋อเนาะคือสิเมาหลายแล้วมาตายได้เนาะ
ໂອ ້ ຂາຍເຂົ້າປຽກທຸກຄົນ ເຈົ້າປະຈຳເນາະ ຫຼາຍປີແລ້ວເດ້ຊື້ນຳເພິ່ນນີ້
พ่อก็บ่มานำพ่อบ่มา
ດຽວປັນມື້ອື່ນມື້ຮືເຮົາມາ ມາຖ່າຍລົງ YouTube ໄດ້ໜຶ່ງກັນ ອ່ະ ອໍ ຄົນຫຼາຍບໍ່ນີ້ແມ່ ເອີ
เก้าโมงก็เบิดแล้ว แล้วจะใส่แต่เช้า
ຂາຍດີບໍ່ຊ່ວງ ນີ້
ดี
ເລື້ອຍໆຫວາ
ก็ได้ขายก็อยู่ในจ้ะ ใครก็นั่งอยู่ใน
ຂາຍກັນຢູ່ ໃນຫວາ
เออใครก็อยู่ใน
ເອີ
อยู่ในนี่โอ้ยเมื่อยนั่งอ้าปากตาเขียว
<laughs> ລູກຊາຍເດ້ຊັ້ນນະ ລູກຊາຍໄປໃສລະ
ไปนอนเมื่อย
ເອີ ພັກຜ່ອນກ່ອນ <laughs> ເອົາຍ່າງເລາະກ່ອນ ອືມ ຫາທຸກຄົນ ນີ້ກໍຈະເປັນຂາຍຜັກຂາຍຫຍ້າເນາະ ໝາກເຜັດໃຫຍ່ໂລສາມສິບພັນ ເຜັດແດງໂລສາມສິບຫ້າທຸກຄົນ ໝາກແຕງໂລຫົກພັນ ຜັກກາດກໍໂລສິບພັນທຸກຄົນ ສະຫຼັດແປດ
ເອົາຫອມປ້ອມງາມໆ ຫອມປ້ອມງາມ
ນີ້ກໍປາທຸກຄົນ ອືມ ຜັກບົ້ງສິບແປດ ນີ້ໝາກລິນໄມ້ທຸກຄົນເນາະ ອືມ ໝາກລິນໄມ້ ໝາກຊູທຸກຄົນ ອ່າ ຜັກອີເລີດເນາະ ໂລເກົ້າພັນກີບ ຜັກກ້ານຈອງໂລແປດທຸກຄົນ ໝາກນາວຊາວສາມ ຫົວມັນຫົວເຜືອກເນາະ ສິບປາຍ ໂອ້ ຖືວ່າສິນຄ້າຫຼາກຫຼາຍພໍສົມຄວນທຸກຄົນ ນີ້ໝາກເລັ່ນກໍໂລຊາວພັນເນາະ ເລັ່ນ
ได้น้อยหนึ่งนะ
ຜັກກາດນາ ເຫັດຫອມ
ฟังนี่ก่อน
ສອງຫໍ່ສິບເອັດ ນີ້ກໍເປັນໝີ່ທຸກຄົນເນາະ ໝີ່ໄວໆ ໝີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ຂາຍນ້ຳຂາຍໃນ ຂາຍເຂົ້າປຽກຂາຍເຝີ ນີ້ກໍສັງຂະຫຍາເຂົ້າຫຼາມທຸກຄົນເນາະ ຖືວ່າມີຂາຍປະຈຳຢູ່ນີ້ນະ ສີດາໂລຊາວຫ້າພັນທຸກຄົນ ບັກມ່ວງສິບຫ້າ ມັງຄຸດສິບແປດເນາະ ມະພ້າວສິບ ຕິດ price tag ໃສ່ເບິດທຸກຄົນເນາະ ປ້າຍລາຄາໃສ່ເບິດ ກ້ວຍຫວີແປດພັນທຸກຄົນ ອ່າ ປະມານສາມເຊັນເນາະ ສາມເຊັນ ສີ່ເຊັນ ໝາກມັງກອນກໍໂລລະແປດເຊັນທຸກຄົນເນາະ ເກືອບໜຶ່ງໂດລາ ອ່ະ ທຸກຄົນເນາະ ກໍປະມານນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ນັ້ນ ດຽວບ່າວຄຳຊື້ນ້ຳຫວານໄດ້ກ່ອນ ຊື້ຂອງຫວານກ່ອນເນາະ ຖົງເທົ່າໃດເຈົ້າ
ถุงหนึ่งสิบสอง
ເອົາເຂົ້າລະຊອງໜຶ່ງໃຫ້ເຮົາແດ່ ລະຊອງປົນໝໍ້ນ້ອຍໄດ້ບໍ່
ได้
ເອົາທຸກຄົນນ້ຳຫວານ ມີມັນດ້າງພ້ອມ ໝາກຕາວລອດຊ່ອງ
แล้วซองก็หมอน้อยนะ
ໂດຍໂດຍ ໝໍ້ນ້ອຍທຸກຄົນ ອັນນີ້ໄມ່ຢາກເຂົ້າຫ້ອງຫຍັງເຈົ້າ ທັບທິມເນາະ
อันนี้บ่อันนั้นมันของแข็งอ่ะ
ໂອ້ ຂອງແຂງ
ทับทิมมันต้องมีหมักแห้ว
ວຸ້ນດຳ ອືມ
คุมื้อมีเด้มื้อนี้บ่ได้มีหมักแห้วเลยเฮ็ดของแข็ง
ໂດຍ ຖົງໜຶ່ງສິບສອງທຸກຄົນເນາະ ໃສ່ນ້ຳກ້ອນໃຫ້ພ້ອມ ຂອບໃຈເຈົ້າ
ใช่
ເພິ່ນປິດຈັກໂມງນະເອື້ອຍຕະຫຼາດນີ້
แล้วแต่สี่ห้าโมงแต่ว่าหาเก้าโมงเบิดคนละ
ອໍ ຕອນແລງເຮົາກໍຍັງເປີດຢູ່
แม่นเปิดแต่ว่า
ບາງສ່ວນເນາະ
แม่ค้านี่เมือแล้วแม่ค้านี่ขายฮอดแต่เก้าโมง
ຍັງແຕ່ເຄື່ອງແຫ້ງ
ยังแต่สองสามห้านเขาอยู่เครื่องแห้งไข่
ອໍ ໂດຍໂດຍ ເອົາທຸກຄົນ ເພິ່ນວ່າເປີດຫ້າໂມງເນາະ ປິດກໍສີ່ຫ້າໂມງແລງ ແລ້ວແຕ່ ອ່າ ລູກຄ້າມາຊື້ເນາະ ແຕ່ວ່າເຄື່ອງກໍຊິບໍ່ມີຂາຍປານໃດ ມີແຕ່ພວກເຂົ້າປຽກເຝີ ແລ້ວກໍໄຂ່ຫຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະວ່າຊັ້ນ ເອົາທຸກຄົນເນາະ ກໍປະມານນີ້ ມື້ນີ້ພາທຸກຄົນມາເລາະເບິ່ງ ອ່າ ຕະຫຼາດໜອງຈັນໃນປັດຈຸບັນເນາະ ກໍຕາມທຸກຄົນໄດ້ເຫັນເລີຍ ສະພາບນະ ຈັ່ງໃດກໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ຊ່ອງບ່າວຄຳເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຄຳໄດ້ສ້າງສັນຄລິບໃໝ່ໆທຸກຄົນ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນ บ๊ายบາຍເນາະ ແລ້ວພົບກັນ.